คุณรู้ไหมคะว่านักธุรกิจออนไลน์ส่วนใหญ่ทำไมถึงเลือกใช้ lineOA มาเป็นผู้ช่วยทางธุรกิจให้กับเขาค่ะ ข้อดีข้อหนึ่งของ lineOA ที่ครูจะเอามาพูดในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือ lineOA มี greeting message หรือว่าข้อความต้อนรับลูกค้าใหม่ ซึ่งลูกค้าใหม่ที่แอด lineOA เข้ามาค่ะ เขาจะเห็นข้อความต้อนรับเนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เลือกใช้ lineOA เข้ามาเป็นผู้ช่วยทางธุรกิจของคุณค่ะ ครูแนะนำให้คุณนะคะตั้งค่าการต้อนรับนะคะใน lineOA เนี่ยค่ะให้รัดกุมและดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณตั้งค่า greeting message นี้ดีๆนะคะ จะทำให้คุณปิดการขายในครั้งแรกตั้งแต่ลูกค้าแอดเข้ามาได้ถึง 60% เลยละค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ใช้ lineOA มาเป็นผู้ช่วยทางธุรกิจของคุณนะคะ ตอนนี้ครูคิดว่าคุณต้องรีบใช้แล้วล่ะค่ะ ส่วนวันนี้ครูแซนดร้าไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ